อรุณเบิกฟ้าค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนไปดูการเรียนทำอาหารของเราซึ่งวันนี้จะเป็นการเรียน main dish วันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็เราเคยลงคลิปวันแรกที่เราไปเรียนการเตรียมตัวก่อนไปเรียน แล้วก็ประมาณครั้งที่สองของการเข้าห้องครัว แล้ววันนี้ก็คือครั้งที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะคะ ดูว่าสมมติว่าเป็นเด็กก็คือมีพัฒนาการจากการชันคอขึ้นมาเป็นเกาะยืนส่วนของเราก็คือจากชันคอมากลิ้งตัวอยู่นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราตามไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ทั้งบรรยากาศแล้วก็ความสามารถที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ
เมนูที่จะได้เรียนในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการย่างสเต็กรูปแบบต่างๆนะคะ ก็จะมีเนื้อสองส่วนที่จะเอามาทำอาหารในวันนี้นะคะ จานแรกก็จะเป็นส่วนของ tenderloin หรือเนื้อสันในก็จะเป็นส่วนที่มีราคาสูงที่สุดนะคะ แล้วก็มีความนุ่มสูงสุดเลย เพราะเป็นกล้ามเนื้อส่วนที่อยู่ลึกด้านในสุด จะเป็นส่วนที่วัวเนี่ยไม่ค่อยขยับนะคะ ก็จะทำให้เนื้อเนี่ยมีความนุ่ม ไม่ต้องแบบกล้ามเนื้อมันไม่เกร็งเนาะ มันก็จะไม่แข็งนะคะ แล้วก็ส่วนอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะมีความอร่อยอีกอย่างหนึ่งก็คือส่วนของเซอร์ลอยนะคะ หรือว่าส่วนของสันนอกเนาะ ความอร่อยที่ต่างจาก tenderloin ก็คือ tenderloin ไม่มีไขมันนะคะ แต่เซอร์ลอยเนี่ยมันจะมีไขมันอยู่ด้านนอกเนาะ ซึ่งมีไขมันแทรกอยู่ด้วยนะคะ แล้วแต่ระยะของการเลี้ยงเนาะ เราก็ต้องเอาตัวเนื้อนะคะ มาตัดแต่งมันออกนิดหน่อยนะคะ ในส่วนของพังผืดที่เหนียวๆเนาะ แล้วก็เอามาย่าง ความอร่อยคือเวลาเรากัดเข้าไปตรงมันเนาะ มันจะได้กลิ่นความเข้มข้นของเนื้อที่แบบเข้มข้นมากนะคะ เอาอะไรมาไม่อร่อยเนาะ แล้วก็วันนี้จะทำซอสสามอย่างนะคะ ก็คือมีซอสไวน์แดงทานคู่กับตัวของ tenderloin นะคะ แล้วก็มีซอสไวน์แดง แล้วก็เพิ่ม balsamic vinegar นะคะ หรือน้ำส้มสายชูลงไป ให้มีรสชาติเปรี้ยวขึ้นมานิดนึง เพื่อเอาไปตัดกับความเลี่ยนของฟัวกรานะคะ ซึ่งอาจารย์ก็เล่าให้ฟังว่าคำว่าฟัวกราเนี่ยมันก็เป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ แปลว่าตับที่มีขนาดใหญ่ อาจจะเป็นตับเป็ดหรือตับห่านก็ได้นะคะ ซึ่งมันมีกระบวนการสร้างตับชนิดนี้ขึ้นมาแบบค่อนข้างโหดร้ายต่อสัตว์มากเลยนะคะ แต่ก็คือมันต้องเป็นการเรียนเพื่อให้รู้อะเนาะ ก็วันนี้ได้ย่างฟัวกรานะคะ อันนี้อาจารย์ก็กำลังแบบเคี่ยวซอสเนาะ ตั้งซอสไวน์แดงนะคะ ก็หลายๆท่านที่ไม่เคยทานซอสไวน์แดงเนาะ เขาจะใช้ไวน์เนี่ยเป็นตัวแบบชูให้รสชาติของซอสมันอร่อยขึ้น แต่จะมีการใช้ความร้อนเนี่ยทำให้แอลกอฮอล์ระเหยไปหมดแล้วนะคะ ก็จะได้กลิ่นความเปรี้ยวนะคะ อมหวานของไวน์นิดหน่อย ซึ่งสามารถดึงรสชาติของกลิ่นของสมุนไพรต่างๆขึ้นมาได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการย่างฟัวกรา อันนี้คือไม่ได้ใส่น้ำมันลงไปเลยนะเพื่อนๆ น้ำมันจากไขมันตับล้วนๆนะคะ นี้อาจารย์ก็ลงจานเป็นตัวอย่างให้เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เสร็จค่อนข้างเร็วเพราะว่าแบบขั้นตอนมันน้อยนะ ถ้าเทียบกับเมนูของอย่างอาทิตย์ที่แล้วทำทั้งหมดสี่จานนะคะ วันนี้ก็ง่ายๆแต่งจานแบบเรียบๆนะคะ เสร็จแล้วก็ถึงช่วงเวลาที่เรารอคอย อาจารย์ก็จะหั่นให้ชิมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนเซอร์ลอยนะคะ ก็จะเห็นว่าแบบว่ามันจะมีขอบด้านบนที่มีไขมันอยู่เนาะ เอาละเราก็ปฏิบัติหน้าที่ก่อนหนึ่ง
ขอลองหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณพ่อ
เทียมอยู่นี่เลย
อืมมึงปึ๊บเลย
ส่วนเจ้าตัวซอสสีขาวนี้นะคะ ก็จะเป็นซอสที่มีส่วนผสมของวิปปิ้งครีมแล้วก็บลูชีสนะคะ แล้วก็มีการตัดเลมอนลงไปเนาะ จะให้รสชาติ มันๆ เค็มๆ เปรี้ยวนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใครที่ชอบบลูชีสก็จะชอบมาก แล้วก็ใครที่ไม่ชอบก็จะ คิดว่ากลิ่นมันค่อนข้างแรงนะ แต่ว่าสำหรับเราเราเรากินได้สบายมากเลยนะคะ เรารู้สึกว่ามันก็อารมณ์แบบพาร์เมซาน พาร์เมซานที่เข้มข้นมากอะนะคะ บางคนก็ไม่ชอบเนาะ อย่างเอากลับมาให้ที่บ้านทานก็บางคนก็คือไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เราก็รู้สึกว่าก็อร่อยดีนะ พอไปกินกับฟัวกรากินกับเนื้อเข้ากันมากเลยนะคะต่อมาก็จะเป็นบทบาทหน้าที่ที่ทำได้ดีที่สุดนะคะ ก็คือชิมนะคะ ที่เห็นแววๆอยู่ตรงขอบของจอนั้นก็คือช้อนนะคะ ถือช้อนวนไปเรื่อยๆนะคะ พี่คนนั้นแนะนำให้ทานแบบนี้ก็กินตามเข้าไปนะคะ บอกว่าหนูๆต้องกินเนื้อ กินเนื้อกับตับ แล้วก็ใส่ซอสอันนี้เข้าไปในคำเดียวกันเลย มันอร่อยมากอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ลองชิมดูเนาะ ไปถึงเวลาทำจริงจะได้ทำได้นะคะ วันนี้ก็จะเลิกเร็วนะคะ ก็จะไม่มีการทานข้าวเที่ยงนะ ก็ทำแล้วก็ทานอันนี้เป็นข้าวเที่ยงไปเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูตอนที่เข้าไปในห้องครัวกันนะคะ ก็เวลาเข้าครัวของที่นี่นะคะ เราก็จะต้องแต่งตัวด้วยนะคะ เขาก็จะมีชุดให้เลยนะคะ ในคอร์สไม่ต้องไปหาซื้อเองนะ ก็แต่งตัวให้เรียบร้อยแล้วก็เริ่มทำงานนะคะ วันนี้ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะคะ จะเป็นการเรียนอาหารจานหลักเป็นวันสุดท้ายนะคะ แต่ว่ายังเหลืออีกหลายจานนะคะ ไม่ใช่ว่าจะจบคอร์สแล้วนะ ก็จะเหลือจาน appetizer อีกนะคะ แล้วก็วันสุดท้ายของการเรียนจะต้องมีการออกห้องอาหารแบบจำลองด้วยนะคะ ก็ให้ผู้เรียนทั้งหมดเนาะแบ่งกลุ่มกันแบ่งหน้าที่กันนะคะว่าใครจะทำในส่วนไหนนะคะ ซึ่งเวลาเสิร์ฟอาหารตะวันตกเนาะมันจะแบ่งออกในหนึ่งคอร์สอาหารจะแบ่งออกเป็นหลักๆสามส่วนก็คือ
เป็น
appetizer หรืออาหารเรียกน้ำย่อยนะคะ แล้วก็ main dish หรืออาหารจานหลัก แล้วก็ dessert นะคะ หรือของหวานเนาะ ก็เรานะได้ไปถูกมอบมงอยู่ในตำแหน่งของ appetizer นะคะ แล้วก็ได้รับหน้าที่เป็นเลขาคิมนะทุกคน คือไม่รู้ทุกคนคิดยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวเอาตัวรอดไปเป็นอาทิตย์อาทิตย์ก่อนนะคะ นี่ก็มาเอาวัตถุดิบนะคะ เขาก็จะเตรียมมาให้บางส่วนแล้วแหละเนาะ แล้วเราก็ไปลงมือทำได้เลยนะคะ หลังจากเรียนมาหลายอาทิตย์นะคะ สมองก็เกิดการเรียนรู้แล้วว่าเราจะต้องเริ่มทำจากขั้นตอนที่มันใช้เวลานานมากที่สุดก่อนนะคะ เช่นซอสอะไรแบบนี้เนาะ เพราะว่าเวลาเราทำซอสนะคะ จากของเหลวแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ เราต้องตั้งไฟนะคะ เคี่ยวมันจนลดลงเหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพื่อให้ซอสมีความข้นสามารถแบบเกาะกับตัวโปรตีนที่เราจะกินจิ้มด้วยได้แบบนี้นะคะ เราก็เลยมาหั่นพวกหอมก่อนเนาะ เพราะว่าไปทำซอสไวน์แดงนะคะ
Onion อยู่ไหนไม่เห็นมี onion เลย
แต่ปรากฏว่าสูตรนี้ไม่มีหัวหอมค่ะทุกคน
ทำอะไรอยู่
หัวหอมนี้อยู่ในน้ำสต๊อกนะคะ อาจารย์ก็ขึ้นสต๊อกไว้ให้แล้ว แล้วก็คือ โอ้ยนะคะ ต้องไปเอาหอมแดงมาหั่นใหม่นะคะ เพราะว่าอ่านไม่ละเอียดนะ
โอเคค่ะ
ไปอ่านว่า onion เฉยๆ ที่จริงคือ red onion นะคะ ก็คือต้องเริ่มใหม่ทั้งหมดนะคะก็เมื่อกี้ก็ถือว่าศูนย์นะคะ
ค่ะ
เริ่มใหม่ทั้งหมดเนาะ เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ก็ delete สิ่งที่เห็นเมื่อกี้ทิ้งไปได้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันใหม่นะ ชีวิตไม่เป็นไรนะคะ อันนี้คือปลอบใจตัวเองไง <laughs> ก็เอาหอมแดงมาหั่นนะคะ หอมแดงกระเทียมอะไรพวกเนี้ยนะ แล้วก็เตรียมพวกผักต่างๆนะคะ ของเหลวก็ต้องไปชั่งไปตวงเองนะคะ วันนี้ก็จะใช้พอร์ตไวน์นะคะ ก็คือไวน์นี่แหละที่มีรสชาติหวานกว่าไวน์แดงธรรมดานะคะ เอามาทำเป็นซอสเนาะ ก็จะกลมกล่อมนิดนึงนะคะ แล้วก็เราจะไม่ได้ทำงานคนเดียวนะคะ เราจะทำงานร่วมกับเพื่อนอีกคนหนึ่งซึ่งเป็น partner เรานะคะ อย่างเราจะได้คู่กับเชฟอีกคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นเชฟจริงๆนะ ไม่ใช่แบบเป็นนักเรียนเหมือนเรานะคะ ก็มาเรียน เขาก็มาเรียนหาความรู้เพิ่มเนาะ ก็จะแบ่งหน้าที่กันนะคะ อย่างตอนนี้ที่เราหั่นผักอยู่นะคะ เชฟก็จะเอา tenderloin อะไปมัดให้ขึ้นเป็นทรงกลมนะคะ แล้วก็หมักเกลือพริกไทยไว้ แล้วก็เตรียมรอย่างเนาะ ทีนี้เวลาก็ได้ผ่านไปไวเหมือนโกหก ซอสเราก็มีความข้นได้ที่แล้วนะคะ แต่อุปสรรคก็ไม่เพียงแต่เท่านั้น
อาจารย์บอกว่าให้จีบ
เพราะว่าเราต้องแบ่งซอสเนี้ยนะคะ
จีบตรงกลางช้อนแล้วมันจะแบบไม่ไหล
ไปทำผสมให้ขึ้นไปอีกซอสหนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตรอะ มันไม่มีทางพอนะคะ ติดกระทะขนาดนี้เนาะ ก็เลยต้องไปเติมสต๊อกนะคะ แล้วก็ตั้งใหม่นะคะ ก็ยอมเสียเวลาอีกนิดนึงเพื่อความอร่อยนะคะ ส่วนเนื้อก็จะย่างไปขนานกันไปเลยนะคะ มันจะได้เสร็จทันๆกันกับซอสพอดีเนาะ ก็จะมีวิธีการเช็คสุกเนื้อนะคะ ให้ได้ตามระดับที่เราต้องการเนาะ อาจารย์ก็จะสอนทางวิธีการเปรียบเทียบความนุ่มของเนื้อกับระดับความสุกกับบริเวณโคนของนิ้วโป้งมือเรานะคะ
ต้องเรียน
ด้วยการจับสมมุติว่ามือเราอยู่เฉยๆเนี่ย เอานิ้วชี้อีกข้างหนึ่งมาจิ้มนะคะ มันจะได้ความสุกระดับดิบนะคะ แต่ถ้าเอานิ้วชี้มาแตะนิ้วโป้งก็จะเป็นอีกระดับหนึ่ง
โอ้ไม่ จะไปต่อไหมลูก
นิ้วกลางแตะนิ้วโป้งก็จะเป็นอีกระดับหนึ่งนะคะ
สี่แปด
ไล่ไปเรื่อยๆ กับอีกวิธีการหนึ่งคือการวัดด้วยเทอร์โมมิเตอร์เลยนะคะ ก็เอาเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยเสียบเข้าไปตรงบริเวณที่เราคิดว่ามันหนาที่สุดของชิ้นเนื้อนะคะ ถ้าอย่าง medium rare นะคะ วันนี้ตั้งใจจะทำให้เป็น medium rare นะคะ อุณหภูมิมันควรจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า องศาเซลเซียสนะ ซึ่งอันนี้เป็นวิธีการที่ผิดนะทุกคนที่เราทำอยู่เนี่ย เพราะว่าจริงๆถ้าจะวัดนะคะ ควรจะเอาเนื้อเนี่ยออกมานอกกระทะก่อนนะคะ
แบบ
เพราะว่าเนี่ยเราคิดว่าอุณหภูมิมันถึงแล้วนะ แต่ว่าตัวเทอร์โมมิเตอร์เรานะคะ
เครื่องมันไม่เต็มหรือเปล่า ขึ้นช้ามาก
ความไวมันไม่พอนะ มันเหมือนกับอุณหภูมิมันไปถึงแล้วแหละแต่เทอร์โมมิเตอร์เราเพิ่งแบบกระดึบกระดึบกระดึบไปนะ
เนี่ยกว่ามันจะขึ้นจริงๆมันอาจจะห้าสิบห้าไปตั้งนานแล้วแต่เครื่องมันไม่ได้
ก็เลยแบบทำให้เนื้อมันออกมาสุกมากไปนิดนึง ออกเป็น medium well นะคะ
กินไม่ไหว
ส่วนอันนี้ก็คือย่างแบบไม่ได้วัดนะ สวยเลยนะคะ เครื่องเคียงอีกอันนึงนะคะ ก็คือฟัวกรานะคะ ก็ย่างบนกระทะเทฟลอนนะ ชีวิตจะง่ายนะคะ ซอสเตเห็ด แล้วก็อันนี้เป็นซอสบลูชีสนะคะ น้ำมันออกมาเยอะมาก ถึงตอนเสิร์ฟนะคะ อาจารย์จะคอมเมนต์นะ เดี๋ยวจะลองให้ฟังเสียงนะคะ
อุ้ยขอโทษใส่ถุงมืออยู่
ไหลแล้วไหลแล้ว
แครอทไหลก่อนซอสอีก
แค่ไหลกับซอส
แล้วก็อันนี้ก็ไฟแรงไปหน่อยจนผิวด้านนี้เขา เขาแห้งใช่ แล้วก็ในส่วนตัวนี้ อันนี้โฟกา อันนี้ซอสโฟกาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ พอมองอย่างเงี้ยเรานึกว่า นึกว่าซอสโฟกามันคือซอสสเต็กแล้วซอสสเต็กก็คือซอสโฟกา
อืม
แค่แค่มองมองแว็บแรก
อ๋อจริงๆน่าจะเอาซอสนี้ราดขึ้นมาข้างบน
ใช่
แล้วก็อันนี้แยกลงมาก็ได้
ใช่ไหม ถ้ามองอย่างเงี้ยก็นึกว่าอันเนี้ยกินคู่กับสเต็กอันนี้กินคู่กับโฟกา มองเผิน
อืมก็ใช่แหละ <laughs> เพราะว่าตอนจัดใจก็งงมึนงงอยู่อาจารย์
ๆใช่ใช่ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากครับ นี่ก็
ความสุขเนื้อ
ระดับไหนระดับไหนความสุขระดับไหน
เริ่มแรง
มีเดียมแรเอามีดมาผ่าเลยไหม
เอาเด็กลอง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 
มาเลย
ใช้ประหลอดจิ้มนะอาจารย์จะไม่ได้หรอ มีเดียมแรหรือไม่
ไหม เช็คเทอร์โมมิเตอร์
อื
ว้าวซ่า
ม
ได้ไหมจ๊ะ
ได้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 อีกชิ้นหนึ่ง
อ่า
เช็คเช็ค
เอื้อได้ไหม ว้ายก้นสุกไป
ว่า
มัน
นิดนึง
มัน
well
well ไป medium well
อันนี้ well
ใช่อยู่ประมาณ
ตัวนี้ well
well
แง่
อันนี้โอเค
ใช่ใช่
อันนี้ว่าเป็น
อันนี้จิ้มยังไงจิ้มตรงใช่ไหม
ไปบาย
หรือว่าจิ้มนอน
ทะแยงมุมค่ะ แบบเฉียง
บางทีขึ้น
ถ้าขึ้นช้าเราต้องเอาเอาออกมาจากกระทะ
อ๋อไม่งั้นเราก็แช่กว่ามันจะขึ้นมาอาจจะเกินไปแล้วนะ
ใช่
ใช่เหมือนที่บอกว่าวัดเทอร์โมควรเอาออกมาจากกระทะ
คะ อืมแต่
เพราะถ้าอยู่ในกระทะมันก็ไปเรื่อยใช่ไหม
อันนี้มันเป็นชิ้นสองเลยเนาะที่เราบอกว่ามันหนาต่อ
ใช่
ใช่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 
อีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับเชิญครับทาน
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้เลย
ไปทำ
ไปกินข้าว
แต่อันนี้สวยมากเลย
อย่างเงี้ยน่ากินมาก
มันมันสวยมากเลยนะ
ใช่ สวยจริงๆน่าจะเสิร์ฟแบบเนี้ย
ใช่
แบบ
เนาะ <laughs> หันนี้ขึ้นมาก็สวย
เออ
พองานตัวเองเสร็จก็ไปวุ่นวายรายวันชิมโต๊ะนั้นโต๊ะนี้นะคะ ก็เหนียวบ้างอร่อยบ้างนะคะ บางคนก็คือเตรียมผักแต่งจานมาจากบ้านเลยนะ อิจฉาริษยามากเลยนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเอาใหม่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ในหนึ่งวันมีพลาดบ้างอะไรบ้างเนาะ ก็เป็นการเรียนรู้นะคะ วันนี้เราก็ไปก่อนนะคะ ใครชอบฝากกดติดตามด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ